ก่อนถ่ายขอเปิดกาชาสักหน่อยละกัน มันอุตส่าห์ลดราคาไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย เหลือเวลาอีกแค่ สามสิบเจ็ด นาทีด้วย กูมาทันเวลาพอดี ได้เวลาซื้อแล้ว เรียบร้อย เงินหายไปจากกระเป๋าอีกแล้วกู ดีจริงๆเลย กูเสียเงินให้เกมนี้กี่บาทแล้วเนี่ย ช่างแม่งมัน เพื่อการเปิดกาชาและได้ตัวดีๆ เอาไปใช้ในชัยชนะข้างหน้า อ้าวเฮ้ย โอ้โห โอ้ วันนี้กูมากระดวงอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ยอดเยี่ยมมันยอดเยี่ยม เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาง่ายๆนะ กูได้สปาร์ตา skin สองตัวนั้นแม่งกูรู้สึกคุ้มเลย คุ้มชิบหายเลยด้วย เอาเป็นว่าถ้ามันไม่มีอะไรสำคัญเดี๋ยวกูจะข้ามไปเลยแล้วกัน โอ้โหหนึ่งร้อยเพชรโอ้สุดยอด โอ้ หืม skin ที่อยากได้พอดี นี่แหละสุดเท่จัดมา มีอยู่พันเพชร เอาไปดูหน่อยซิว่ามันซื้ออะไรได้อีกวะเนี่ย ร้านค้า เอาเป็นว่าช่างแม่งมาแล้วกัน การโต้ตอบของสวอตวอริเออร์ สวอตวอริเออร์หรือสวอตเตอร์ช่างแม่งมาเถอะ พยายามกู้ดินแดนของตนคืน และกำลังส่งทุกอย่างที่พวกเขามีมาหาคุณ ส่งทุกทุกอย่างมาหากูเหรอ มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอฮะนี่ไงกูเสกนักรบสปาร์ตันออกมาลุยก่อนเลยเอาหินมันโจมตีสัตว์ขุดเออมาเลยนักรบสปาร์ตันที่แข็งแกร่งที่สุดของกู นี่ไงโอ้โหทำไมมันง่อยแดกงี้วะเนี่ย เสียงอะไรวะเสียงเฮดังเป้งวะไหนขอเดินไปดูหน่อยสินักรบสปาร์ตันข้ามีนามว่าทิมมี่วอริเออร์ไม่มีใครหยุดกูได้ด้วยความแข็งแกร่งทั้งโล่ทั้งหอกไม่มีใครฝ่าดงพงไพรผ่านกูไปได้ มึงจะมาเป็นร้อยมาเป็นแสนมึงก็เอากูไม่ลง ถึงแม้ในเนื้อเรื่องกูจะตายหาไปแล้วก็เหอะ โอเคกูถอยก็ได้สัตว์แบบนี้กูก็ไม่เอาชิบหายมาจากไหนเจ้าวะเนี่ยมึงแป๊บเดียวแม่งเสกกองทัพมันยังไม่มากันใช่ไหมเมื่อไหวแล้วกูไม่รอลกทักธนุงลกธนูหรอกไอสัตว์คนเดียวลุยเดียวเนี่ยกูเป็นโคตรเจ๋งป่ามันปาหอกไงวะปาหอกไม่เป็นมาเลยอือโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ my god แม่งลุมกูแล้วไอ้เชี่ยลุมกูแล้วช่วยกูด้วยนั่นแหละนักธนูยิงมัน เออไอ้เชี่ยบล็อกไว้ต้านทานไว้โอ้ต้านทานไม่ไหวแล้วชิบหายเออไอ้เวรนี่มึงอยากกลายเป็นปุ๋ยนะใช่ไหมอันนี้อะไรไม่รู้แต่เสกขึ้นมาก่อนโอ้โห นี่มันโคตรสปาร์ตันเลยนี่วะ เออโอ้โหเชี่ยหนุกหนานกูแล้วเอ้ยกูขอเล่นบ้างขอเล่นบ้างให้กูเล่นหน่อยนี่มันนักรบสปาร์ตันในตำนานแข็งแกร่งจริงๆมันจะแข็งไอ้เชี่ยบ้านกูจะระเบิดแล้วใช่ไหมอือตายหมดเลยอ้าวจบแล้วเหรออ้าวไอสัตว์นักรบสปาร์ตันในตำนานออกมาทีเดียวตายห่าหมดเลยอะไรวะเนี่ย mega kill เอ้ยไม่ใช่ magic kill เหรอดินแดนนี้ปกครองโดยพ่อมดที่เป็นที่รู้จักว่ามีเวทมนต์ที่สามารถทำให้เหล่าบรรดาทหารราบมึนงงและเวทมนต์อื่นๆที่เรียกบริวารออกมาเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งได้เฮียกูจำได้ตัวนี้เป็นพ่อมดพ่อมดแม่งแก้ทางไอตัวสปาร์ตันได้แบบโคตรสบายไม่ได้การละ งานนี้เราต้องเร่ง speed ทุบเร็วขุดเร็วฟาร์มเร็วรวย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 เชี่ยแต่กูจำไม่ได้ว่าวิธีแก้ทางพ่อมดมันทำไงวะธนูเหรอธนูแน่ๆกูมั่นใจจะว่าไปกูจะไม่ได้ลองนักดาบเลยนี่วะเอานักดาบออกมาด้วยนี่ไงนักดาบ นักดาบสุดเท่ดาบสีขาวนี่หัวหน้าทีมของพวกมึงมาแล้วทิมมี่สปาร์ตันนักรบแห่งอะไรดีวะชื่ออะไรดีวะเออนักรบแห่งภูเขาแอนตาร์กติกามันจะเป็นชื่อที่สวยงามและดูมีความยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินเฮ้ยเกิดที่อะไรขึ้นวะเฮ้ยเดี๋ยวได้ไอ้พวกเฮียนี่มันลูกน้องนี่วะรู้นี่มันเลยทหารราบทั้งหลายอย่าเข้าไปใกล้กูเอง กูเข้าไปเอง เจ๋งเหรอไอ้ที่นี่ฮะเจ๋งกันมาจากไหนวะไอ้พวก เออเฮ้ยกูปาหอกไปแล้วแล้วกูกดปาไงก่อนวะได้งั้นเดี๋ยวกูจะไปเอาหอกของกูโอ้ยไอ้พ่อมดแม่งมันไม่ได้เก่งเชี่ยอะไรหรอก มันแค่มีลูกน้องเก็บหอกไงไว้เชี่ยเก็บหอกไม่เป็น ไอ้เชี่ยกูหัวโขกได้ด้วยโอ้ยขอนักธนูเยอะๆหน่อยแล้วกันนักดาบด้วยเอ๊ะประมาณนี้เราน่าจะไหวแล้วนะพวกมันก็ไม่ได้เก่งเชี่ยอะไรหรอกมันมีดีแค่ damage อันเอ่อมหาศาลแล้วก็ทำให้ติดสถานะมึนงงแล้วก็ไอ้พวกลูกน้องกันจิกกระจ้อยเนี่ยกูเชื่อว่าพวกมึงชิวเว้ยเอาละสหายเราจะยึดที่นี่แล้วก็ขยายอาณาจักรเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นลุยกันเลย อื้อหือบ้าคลั่งโอ้โห กรีดร้องกันเข้าไปตายหากันเข้าไปหนีไม่รอดแล้วใครปาหอกอัดไอ้เหี้ยนั่นตายเลยวะนะอีบ้านไม่ต้องห่วงสหายเดี๋ยวกูจะเป็นคนกันทะลุธนูให้มันยิงไม่เข้าหรอกโอ้ชิบหายแล้วโอ้ยมาโคตรเยอะเลยเว้ยมึงคิดว่าใครกลัวฮะมึงคิดว่ามึงกลัวเหรอแต่ยิงธนูเข้าไป ยิงธนูเข้าไปกูอยู่ไหนเนี่ยกูยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ยโอ้กูยังอยู่แล้วใครมันเสกซอมบี้ขึ้นมาวะเนี่ยเชี่ยแล้วซอมบี้มาจากไหนวะโอ้ยเดี๋ยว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 กูต้องปาหอกให้เป็นก่อนตอนเนี้ย โอ้ย เออปาหอกอัดหน้าแม่งเลยกูไม่รู้ปาไงแต่ปาไปก่อนอือกูตีมากันเนอะดักใช่ไหมกูก็จะจัดให้มึงหนักๆเลยสัตว์กูว่านักธนูกูเยอะมากเลยเนี่ยทำไมมอนฝั่งมันมันก็เยอะเหมือนกันเลยเว้ยโอ้โหนักธนูกูกูอยากรู้จริงๆว่าซอมบี้มันโผล่มาจากไหนเนี่ยนักดาบกูเหรอนักดาบกูเสกมันขึ้นมาเหรอกูเองไงใช่กูเองกูจะเป็นคน ฆ่าพวกแม่งเองโอ้ยเหี้ยเราต้องพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตเพราะมันไม่เหลือใครแล้วโอเคมันยังเหลืออู้ ไอ้นักธนูเอ้ยมึงยิงไม่แม่นเลยวะใช่ไหมกูเองโอ้กูก็ยิงไม่แม่นเหมือนมึงเลยวะใช่ไหม อืมเข้าหัวไอ้สัตว์เฮ้ย แตกดีเหี้ยเออแล้วเรากูก็ได้พ่อมดมาเล่นสักทีโอ้ได้กล่องฟรีเปิดหนึ่งอันด้วยวะเฮ้ยนี่ไงพ่อมดทำไมพ่อมดกูดูแห้งอย่างงี้วะเนี่ยอันนี้คือเหี้ยอะไรวะ spear โทนสีทองเรียก spear โทนสีทองในตำนานจากกองทัพสีทองในตำนานน่าสนใจวะลองซื้อมาเล่นหน่อยแล้วกันไหนดูดิกล่องฟรีมันจะดีกว่ากล่องเติมตรงไหนวะขอดูหน่อยดิ โอเคกูรู้แล้วว่ามันดีกว่าของเติมยังไงแม่งให้ไอ้เฮียนี่มาให้กูฟรีเนี่ยปลดปล่อยปลดปล่อยเฮีย Predator เอ่ออาเคดอนกับสวอตวอสวอตวอริเออร์ได้ผนึกกำลังกันเพื่อปกครอง เฮียไม่รู้ใช่ไหมมาเถอะปลดปล่อยประชาชนจากดินแดนที่เป็นกลางนี้ทำไมลูกป้อนดาบดาบคู่เหรอ เอาเถอะดูซิว่ามึงจะเก่งเจ๋งกันมาได้ขนาดไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคกูดูว่าจะวิ่งมาใส่กูเลยใช่ไหมไหนกูดูหน่อยสิกูลืมไปแล้วว่ามันชื่ออะไรนะ spear โทนเหรอโว้ เฮียนี่มันสปาร์ทันทองคำนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไม่มีใครมาเทียบเท่าได้ไหนลองเอาไปลุยหน่อยดิคนเดียวดูซิว่าจะเก็บหมดตึงๆไหมนี่การร่วมมือมึงพวกมึงกันเหรอ ปาหอกใส่แม่งโหพันสองเฮ้ยหอกงอกกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยเว้ย หัวโขกแม่งเลยใช่ไหมเป็นตัวที่ถึกมากเอากูไม่ลงเฮ้ยมาเอาธนูมาเอาเลยมากันเลยกูต่อยพวกมึงยี่สิบคนหนึ่งมึงก็เอากูไม่ลงทุกคนเรียกกูว่าทิมมี่ทองคำเป็นชื่อที่กูภูมิใจเหลือเกินคำเตือนศัตรูเรียกกำลังเสริมมาแล้วโอ้ชิบหายแม่งมาจากไหนเหี้ยเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงมากันตรงนี้ทำไมเนี่ยออกไปเฮ้ยมากันเลยพวกตีนมึงจะมาทั้งกองทัพมึงก็ฆ่ากูไม่ได้โคตรถึกโคตรทน โคตรโหดโคตรอันตรายกูทิมทีละตัวกูทิมเรียงตัวเลยกูทิมทิมทิมอืมเป็นนักรบสีทองอลามตายโอ้โหคนเดียวเก็บหมดตึงๆยืนนิ่งกันหมดเลยเฮียแบบอึ้งอึ้งขั้นสุดยอดมึงมาคนเดียวมึงเก็บพวกกูได้หมดเลยเนี่ยโอ้ยไอ้เชี่ยเกมปลูกผักเล่นเกมชี้นี่แม่งเลยเอามะเขือเทศมาให้กูอือหืออือหือกูรู้สึกเมามันมากหายกูทำเหี้ยของกูอยู่เนี่ยนี่กูถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยแม่งร่วมมือกันอีกแล้วดูซิว่าการร่วมมือของมึงเนี่ยสามเผ่าสี่เผ่าเนี่ย มาลุมกูคนเดียวเนี่ยดูดิว่ามึงจะเก่งเจ๋งกันได้ขนาดไหนกันเชียววะฮะอ่าฮ่ามีนักรบสปาร์ตันมาแล้วหนึ่งตัวมันจะมีตัวอะไรมาอีกปะเนี่ยไม่น่ามีหรอกเพราะมันไม่มีใครเอากูลง <laughs> ไม่มีใครกล้าเยี่ยมกับกูไม่มีใครเอาชนะนักรบสปาร์ตันสีทองกับไอ้เคียสปาร์ตันในตำนานยักษ์นั่นได้ <gasps> เราธนูมา combo กับสปาร์ตันอย่างนั้นเหรออืมจากการที่กูคำนวณมานานแสนนานมากกว่ายี่สิบปีแบบยังไงอะให้นักธนูยืนอยู่ข้างหน้าแล้วสปาร์ตันยืนอยู่ข้างหลังอะเฮ้ยเชี่ยมันบุกมาอย่างนี้เลยเนี่ยชิบหายละบวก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 พวกมันมาแล้วเชี่ยนี่มึงคิดว่ามึงเป็นนักธนูแล้วมึงเจ๋งเหรอฮะนั่นแหละหนีกันไปซะไอ้พวกส้นตีนคิดว่าเก่งเจ๋งกันมาจากไหนเชียววะฮะ เฮ้ยแล้วใครยิงวะไอ้สัตว์เหี้ยนี่เก่งๆเหรอไอ้สัตว์ฮะเออเล่นแม่งเลยดิไอ้เหี้ยนี่เราสู้ไม่ไหวอย่างนั้นเหรอแล้วซอมบี้แม่งโผล่มาเต็มเลยนี่ซอมบี้พวกกูเหรอเนี่ยถ่วงเวลาไว้ซอมบี้ ซอมบี้ถ่วงเวลาไว้ซอมบี้คุงสู้มันโอ้โหสู้ชีวิตเว้ยซอมบี้คุงกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วเก่งจังวะฮะเก่งกับพวกที่อ่อนแอกว่าเลยพวกส้นตีนมาสู้กับคนที่แม่งทัดเทียมกันหน่อยอย่าอย่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์ไอ้พวกเหี้ยโหทีมไม่เข้าเลยสปาร์ตันตีกันเองไม่ตีกันไม่เข้าเลยเหี้ย อือหัวโขกล้มไอ้เหี้ยสู้มันนักรบสปาร์ตันยังไงนักรบสปาร์ตันฝั่งเราก็แข็งแกร่งกว่าโอเคแม่งฟาร์มกูตายห่ามาแล้วฮีมึงจะไปไหนมึง ไปไหนฮะไอ้สัสอืมจำไว้ซะด้วยแหละว่าใครแข็งแกร่งที่สุดอะ เฮ้ย แล้วมึงโยนโล่เล่นอย่างนั้นเลยเนี่ยแม่งเอาของต่อสู้มาโยนเป็นของเล่นเลยเชี่ยนี่ไงโหเล่นเบเบไอ้สัตว์นักธนูพร้อมอย่างนั้นเหรอแหมกูต้องเอามาไม่ยอมกันเหมือนกันแล้ววะแต่ฝั่งกูน่ะจะเป็นนักดาบและระยะประชิดกันทั้งนั้นนักรบสปาร์ตันร่วมมือกับนักรบดาบพิฆาตอสูรนักรบสปาร์ตันของมึงเนี่ยกับสปาร์ตันของกูเนี่ยดูซิว่าใครจะเหนือกว่ากันกูบอกเลยกูอัพเลือดมาหนามากสายแทงยืนค้ำได้ทั้งปีทั้งชาติเอาล่ะทุกคนน่าจะพร้อมแล้วลุยเลยแหกปากเพิ่มกำลังใจเว้ย ว้า ว้า คนที่มีโล่กันไว้ อย่าให้นักธนูมันยิงเข้ามาได้โหมากันเยอะมากลุยกันเลยอย่าไปกลัวไอ้เหี้ยอื้อหืออื้อหือนัวเนียนัวเนียมากกูทิ่มไม่โดนใครเลยนี่วะเพิ่งสังเกตอ้าวพวกกูได้เปรียบนี่วะไม่ใช่เสียเปรียบไอ้เหี้ยเฮ้ยพวกมึงมาตีบ้านไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไปตีคนหรอกใช่ไหมสรุปคือมีกูตีบ้านอยู่คนเดียวเหี้ยเอ้ยเราจะได้รับชัยชนะแล้วจะยึดที่นี่เป็นของเราเรียบร้อยชิวแล้วมึงมาทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย